สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบกับแม่กบพาจวดจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้แม่กบสิพามากินก้อยหอยจ้า ก้อยหอยจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ก้อยหอยเชอรี่ ซ้ำบักใหญ่จ้ะ มากินข้าวเช้าจ้ะ อันนี้คือหยัง ปลาแดกทอด ปลาแดกไข่ทอด ปลาแดกไข่จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ใส่พริก แจ่ว ขาดบ่ได้คือแจ่วจ้ะ แจ่วบ้านๆ เฮา แจ่วพริกสด ใส่ปลาแดกตอนพี่น้อง มา แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง บ่เห็นหน้า บ่เห็นหน้า เพราะว่าสิตั้งกล้องจั่งใดจ้ะพี่น้อง มา ซ้ำใหญ่ๆ นี่แหละจ้ะ ใส่พริกผงนำแน่ มันบ่จวด มันบ่จวด ใส่พริกผง มาจ้ะ มาเด้อจ้ะ กินข้าวเช้า ได้หยังกินข้าวเช้าเนาะจ้ะ มากินนำจ้ะนะ ห่างหายไปโดนจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้อันคนมาเอาปุ๋ย ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ มากินนำกัน ติบข้าวติบบักใหญ่ ช่วงนี้เงาะออกนำจ้ะ เงาะออก ก็ได้อันเก็บเงาะขาย จ้ำแจ่วกัน บ่ล่ะ พริกไทย แดง แซ่บ ปลาแดกโตพี่น้อง จ้ำ ปลาแดกไข่พุ้นน่ะ ไข่แล้วนี่ ไข่แล้วนี่ ไข่เน้นๆ พริกหน่วย อื้อหือ เอาเป็นยังไงเลย ก้อยหอย แม่กบก้อยเองจ้ะ อื้อหือ อากาศครึ้ม ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกจ้ะ ไข่ปลา บักเงาะออกหมาก แม่กบขายบักเงาะจ้ะช่วงนี้ บ่มีเวลาเฮ็ดคลิป ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง นี่จ้าบักเงาะ เก็บบักเงาะขาย มือดำเบิด <laughs> ปลาแดกตอน นางเอกอีหลี เอาปลาแดกตอน ปั้นที่สาม <laughs> แซ่บ พริกหน่วยนำ พริกหน่วยใส่ก้อยหอยจ้ะ กบมักกินแบบหัวใหญ่ๆ บ่ต้องซอย ไข่เน้นๆ แซ่บ ตั้งติดจักหน่อย นิดหน่อย อีสานบ้านเฮา ของแท้ แล้วก็กินอาหารอีสานบ้านๆ เฮานี่แหละจ้ะ มีปลากินปลา มีหอยกินหอยเนาะพี่น้อง บ่กินหรูกินหรา ว่ามีเงินซื้อเขา <laughs> มีเงินซื้อของแพงๆ กินเนาะพี่น้อง กินปูกินปลาเฮาอยู่เนาะ แซ่บ แซ่บคือกัน เอาพิซซ่ามาแลกก็บ่ยอมนะคะ เอาแลกก่อน ไปแลกไข่ตัวบักใหญ่ปานนี้นะพี่น้องนะ ของแซ่บ แม่เพิ่นเก็บเงาะอยู่จ้ะ แต่ว่าแม่กบเป็นแผนกขาย มาเด้อจ้ะ มากินเงาะ เงาะสวน เงาะสวนแม่กบ อยู่อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬจ้ะ ใครสนใจมากินมาชิมฮอดสวนได้เลยจ้ะ มาถ่ายรูปมาหยัง สุดยอด เงาะสดๆ จากต้นเลยจ้ะ ตัว คุยแจ่ว เนี่ย <laughs> กินเลย ครับ เอาปั้นซื่อๆ ปลาแดกแซ่บอีหลีพี่น้อง ปลาแดกไข่ เพิ่นขายอยู่แถวบ้านนี่แหละ เขาเจ้าขาย เจ้าเฮ็ดเป็นเป็น เฮ็ดเป็นล่ะคือปลาแดกมันสิบ่เหม็น มันสิหอมเวลาทอด เนี่ย ก้อยหอย มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง ปูนา ปูนาผัดผงกะหรี่ มันได้แกะกันอยู่พี่น้อง ป้าเพิ่นเอามาให้ เอามาให้กัน อีสานบ้านเฮานะจ๊ะ แล้วเราก็แบ่งมาให้กัน เพื่อคิดเงินคิดหยัง น้ำใจกัน มันบักใหญ่พี่น้อง ปูนาจ้ะ มันแกะพี่น้อง เบิ่ง หน้าสดมาก ไม่ตกใจเลยพี่น้อง นะคะ ให้แต่งหน้าอยู่ <laughs> แต่ทาลิปแดงๆ อยู่พี่น้อง หน้าสดตกใจ ใส่ปลาแดกตอน เอ้ย ปลาแดกไข่ หอมจัง เอาหอมแดง ผัดหอมแดงใส่กับเครื่อง ใส่พริกหน่วยนำ เข้ากัน มาเป็นตัว เห็นปลาแดกตอนน้อยแล้ว ปลาแดกตอนน้อย มันต้องคู่กับคำข้าว <laughs> ครับ โหระพาก็ปลูกเองจ้ะ งามงาม ฝนตก เขียวงาม คือพ้อก๋วยเตี๋ยว เอาไปเฮ็ดคลิปก๋วยเตี๋ยวจักมื้ออยู่ อ่ะ เป็นไง ใกล้เบิดแล้ว ตั้งแต่ขนาดพี่น้องมันแบบ เอานะจ๊ะ เอาแค่นี้นะจ๊ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง วันนี้แม่กบขอไปขายเงาะก่อนนะจ๊ะ มันเก็บแล้วแล้ว แต่ว่าถ้าลูกค้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย